แก้วเกตวงศ์ค่ะ
ปัญหาชีวิตคืออะไรจ๊ะ
เคยทำแท้ง
ปัญหาชีวิตมีไหมอะ
ปัญหาชีวิตมีสุขภาพ
สุขภาพไม่ดีตรงไหนบ้างจ๊ะ
เจ้าค่ะ เคยผ่าตัดสมองแล้วก็
เหรอ หมอบอกว่าเป็นไรลูก
หู เป็นเนื้องอกในสมอง
แล้ววันนี้ผ่าออกหมดแล้วยัง
ออกหมดแล้วจ้ะ
เรียบร้อยปกติ
เจ้าค่ะ เดี๋ยวนี้มีเสียงดังในหู
แล้วมีอะไรอีก เสียงพูดหญิงชาย
เสียงแวเสียงหวีด
วิเฉยๆ
เหมือนจิ้งหรีด มันหวีดอยู่ตลอด
แต่ว่าไม่ได้เป็นภาษาพูดว่าเธอเอ๋ยเธอนู่นไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี ไม่มีเจ้าค่ะ
เป็นเสียงวีดเสียงเสียงหึ่งอะไรขึ้นอยู่ในหูใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ท่านเทวดา สุขภาพไม่ดีผ่าไปแล้วเรื่องสมอง แล้วก็มีเสียงในหู ทำแท้งหรือเปล่า
เจ้าค่ะ
หนึ่งคนเกี่ยวข้องไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เคยบอกกันเลยแล้วล่ะนะ ว่าใครมีเด็กแหละคราชีวิตหนาคงไม่เย็นกันหรอกแล
เรียบร้อย อ้าวจะจ่ายให้เด็กเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ท่านเทวดา
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละ
พร้อมเมื่อไหร่
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลย
เจ้าค่ะ
พร้อมเลยจ่ายได้
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่รู้เลยค่ะ
รู้ไม่รู้
ครับหลวงตา
นึกแล้ว
รู้ว่าเป็นผู้ชาย
จ้ะ
ลูกชาย
ครับ
ฝันเห็นตลอด
ตามไม่ตาม
ตามครับ
ทำหรือเปล่า
ตาม ตามครับ
ทำทุกอย่าง ตามนี้ อ่า ชื่อ
ธนพลหลอนตา
ธนพล
ครับ
สิบห้าวัน
ครับ
กินอะไร
กินครับ
ว่าไป
กินข้าวเหนียวส้มตำ กินข้าวเจียว
ข้าวเหนียวส้มตำ
ครับแม่กินบ่อย หนูก็กินตามเขา
ก๋วยเตี๋ยว
ไก่ย่างเลยนะหลวงตา
บวกไก่ย่าง
ครับ อร่อยอร่อย แซ่บอ่ะแซ่บอ่ะ
โอเค
ครับ
น้ำหนมเซเว่น
ได้ครับ
เรียบร้อยเสื้อผ้า
เสื้อผ้าหลวงตาเอาชุดตำรวจดีกว่า
ชุดตำรวจ
แล้วอย่างไรเขาเป็นนายพลนะหลวงตานะ
ตกลงใส่เท่หรือใส่เป็นเลย
ใส่เป็น
ใส่แล้วก็จะไปเป็นตำรวจจริงๆเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคชุดตำรวจหนึ่งชุด
เพราะก่อนตายมุ่งมั่นว่าจะเป็นตำรวจ
มุ่งมั่น
ครับ
อ่าตามนี้
สุดท้ายตายก่อน แต่ตอนนี้จะไปจริงแล้วนะหลวงตานะ
ตอนนี้รอด
ครับแต่เป็นตำรวจขับมอเตอร์ไซค์สุดเท่เลยหลวงตา
แน่นอน ดีมาก ตกลงจะไปจับทหารจับไอ้คนร้ายหรือจะไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่น
ขี่เท่อะ
ขี่เท่ก่อน
ครับแล้วค่อยไปจับ
เจอก็จับ
ครับ
ไม่เจอก็เท่ไปก่อน
ครับ
อ่าตามนี้
ดูดีดูดี
ซื้อมอไซค์ไอเด็กเล่นมาหนึ่งกล่องอ่ะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ตามนี้
ตำรวจเขาต้องมีปืนด้วยนะหลวงตา
ปืนเล็กเล่นอีกหนึ่งกระบอก
ขี่มอเตอร์ไซค์เขาต้องมีหมวกกันน็อกด้วยนะหลวงตา
อ่าหมวกอีกหนึ่งตามนี้ชุดเด็ก
ครับ
เจ้าค่ะ
อ้าวปล่อยสัตว์
ไปครับหลวงตา
ว่าไป
ไปปลาไหลสิบตัวปลาหมอสิบตัวก็พอครับ
หลายสิบหมอสิบสังฆทานหนึ่ง
ได้ครับ
เรียบร้อย
ครับ
จัดการได้เลยวันนี้ก็บวชเลยใช่ไหม
ต่อไปหนูจะไปอยู่ที่ที่สอนออะไรเหรอหลวงตา
เจ้าค่ะ
อยู่ข้างถนนไปก่อน
สอนอข้างถนนเหรอ
<laughs> เหนื่อย
สุทธิ
ใจะเย็นๆดูดูสถานการณ์ก่อน
ต้องไปเกิดก่อน ไปเกิดแล้วค่อยไปเรียน
เหรอ
ชินแล้วอย่าไปอยู่ในสอนอเลยไม่ค่อยทำประโยชน์
อ๋อต้องอยู่ข้างถนนเหรอ
ออกมาข้างนอกไปดูชาวบ้านเขาเดินยังไง
อ๋อหนูรู้แล้วจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยืนพิงข้างถนนใช่ไหมหลวงตา
ใช่ไม่ใช่พิงเฉยๆดู
พิงมองไง
ใช
ใครไปใค่รมาใช่ไหมหลวงตาต้องอย่างนี้เหรอ
ใช่ดิเวลารถรถติดก็
อ๋อแล้วก็ถ่ายรูปใช่ไหมหลวงตา
อะไรนะ
แล้วก็ถ่ายรูปใช่ไหม
ไม่ได้ไปถ่ายเวลารถติดก็ไปปี๊ดไป
อ้าว อันนั้นมันไม่ใช่ตำรวจแล้ววันนั้นน่ะ
จราจร
ด้วย
เหรอ
เราต้องทำได้ทุกอย่างตำรวจอย่าไปทำอย่างเดียว
ว้าสเปซสปาไม่ดีมากหลวงตา
เอาวันหลังจะได้เป็นผู้กำกับได้ไง
อ๋อผู้กำกับต้องผ่านจราจรก่อนเหรอ
ต้องรู้งานทุกอย่าง ใช่แล้วทำทุกอย่างเลยได้คุมคนได้เป็นไง ไม่ฝึกงานเราจะรู้ได้ไง
เหรอ ที่หนูรู้มามันไม่ใช่แบบเนี้ยหลวงตา
ไม่เป็นไรต่อไปเราเปลี่ยนระบบไง ผู้กำกับต้องรู้ทุกอย่าง
เหรอ เหรอ
ใช่ ต้องทุกแผนกเลย ไม่งั้นจะไปคุมลูกน้องได้ไง
ว่าหลวงตารู้ไม่จริง
เดี๋ยวเรากำลังจะเปลี่ยนไอ้แบบเก่าไม่ไม่เอาแบบว่า
เหรอกำลังจะเปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนที่ตำรวจต้องทำได้ทุกอย่างหัวหน้าต้องเป็นทุกเรื่อง
เหรอ
ใช่
หนูนึกว่าหลวงตารู้แค่ว่าสั่งก็พอ
ไม่ได้มันอย่างนั้นนะมันมีปัญหาเวลาลูกน้องมีปัญหาขึ้นมาสอนไม่ได้บอกไม่ได้ทำไม่ได้ตายเลย
ตบหัวมันสิหลวงตา
ตบหัวมันมันก็ไม่ได้ประโยชน์หรอกมันไม่ได้ไม่ได้งาน แต่ถ้าเรารู้เราก็สอนไม่ได้ต้องทำแบบนี้ต้องอย่างนี้ไปทางนี้อย่างนี้อย่างนี้ห้ามอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ขอให้ทำงานเราเอาผลงาน
เหรอ
ไม่ใช่เราเอาแบบสบาย
หนูไปได้ข้อมูลมาผิดเหรอ
ผิด
อ๋อ ต้องไปหาข้อมูลใหม่อะหลวงตา
ไม่ใช่เบ่ง ไม่ใช่ไป
เพราะส่วนมากก็เห็นอย่างเนี้ย
ไม่ถูก
เหรอ
เราต้อง ตำรวจนี่
อย่างเงี้ยเห็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเบ่งไม่ต้องไปแอค
เอ้ยมึงไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยหนูเห็นอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไอ้อย่างนั้นไม่ได้เป็นตำรวจช่วยเหลือประชาชนเป็นที่พึ่งของประชาชน
เหรอ เหรอ
เข้าใจเปล่า
ว้า
เราจะเปลี่ยนระบบแล้ว
ว
ไม่เอาแล้วระบบนี้
เหรองั้นหนูเปลี่ยนอาชีพดีกว่า
ใช่ ตกลงจะไปเบ่งอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่หรือว่ามันเท่ดีอะหลวงตา
ไม่ได้จะตกนรก
เหรอตบหัวเขาบอกนรกด้วยเหรอ
มันไม่มีประโยชน์ไปตบหัวมันก็โง่เหมือนเดิม
อ้าวเหรอ
ต้องสอนมันเดี๋ยวว่าอย่างนี้ไม่ได้ต้องทำอย่างนี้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  เราต้องทำเป็นก่อน
มันได้ไงบางทีมันยังสอนหัวหน้าเลยอ่ะหลวงตา
ก็นี่เพราะหัวหน้ามันไม่เรียนไงถ้าหัวหน้ามันเป็นตั้งแต่ยืนอยู่ข้างถนนมันก็จะรู้เลยว่าเอ้ยพวกอย่ายืนแบบนี้นะยืนแบบนี้ไม่ถูกต้องยืนแบบนี้เดี๋ยวคนร้ายเห็นอย่างงู้นแล้วก็ช่วยเหลืออะไรเขาชาวบ้านไม่ได้
อ๋อ
มันต้องทำงานเนี่ยไม่ใช่
หนูก็นึกว่าหัวหน้าสั่งอย่างเดียวแล้วก็ยืนล้วงกระเป๋าอ่ะหลวงตา
ไม่ได้ สั่งก็ส่วนสั่งแต่ต้องรู้งานก่อน เป็นทุกหน่วยงานก่อนเข้าใจยัง
อ๋อ ครับ
ระบบใหม่ ไม่จะไปซื้อมา
ซื้ออะไรเหรอ
ซื้อยศ
ซื้อยศมีขายด้วยเหรอ
มีเด้มีเงินก็ขายหมด
อ๋อ แม่ต้องเอาเงินมาเยอะๆแม่งั้นน่ะ
ไม่เอาแล้วเอาฝีมือต่อไปเขาไม่เอาแล้วต่อมือต่อไปเนี่ยใครมีผลงานได้เลื่อนยศเลย โดยประชาชนจะเป็นคนแต่งตั้ง
อ๋อประชาชนแต่งตั้ง
ใช่ ประชาชนบอกว่าตำรวจคนนี้ ดีตำรวจคนนี้เนี่ยเก่ง
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าหนูดีอ่ะ
เอาเซอร์เวย์ไงแล้วก็ไปบอกกันในหมู่บ้านบอกว่าผมเป็นตำรวจนะครับชื่อนี้อยู่สนนี้ประเมินผลงานผมด้วย
ว่ายุ่งยากจัง
เห็นไหม เราจะต้องเป็นที่อะไรวะที่พึ่งของประชาชนประชาชนต้องเห็นผลงานเรา
อ๋อ
เราต้องเปลี่ยนระบบเด้อย่าเป็นระบบเก่าๆมันไม่ work หรอก
เนาะ
ใช่โจรทั้งเต็มบ้านเมืองไง
หลวงตา ถ้าอย่างนั้นหลวงตาต้องตั้งสอนอให้หนูแล้วแหละ
<laughs> เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนระบบเดี๋ยวเธอเธอเรียนรู้แล้วเธอไปเปลี่ยนได้
ใช่ ใช่แล้วหลวงตาตั้งสอนอให้หนูนะ
ใช่แล้วเรามี
เออเดี๋ยวหนูจะมาให้
เราเรามีประสบการณ์ไง
ครับ
ไม่ใช่เราพูดอย่างเดียวแล้วทำไม่เป็นเราต้องทำเป็น
ทำเป็นใช่ไหมหลวงตา
ใช่ ต้องเปลี่ยนระบบ
อ๋อ ต้องเป็นให้ได้นะ
เอาแบบว่า ประชาชนเป็นคนตัดสิน ว่าตำรวจคนนี้มีคะแนนกี่แต้ม ทำดีมาเท่าไหร่เห็นอยู่ประจำอยู่เอ่อประประจำหน้าที่ตรงเวลาหรือเปล่าช่วยเหลือประชาชนไปกี่หน่วยแล้ว
เนาะ
ใช่ต้องเก็บแต้มเนี่ย
อ๋อเก็บแต้ม
แล้วไปประเมินปุ๊บ คราวนี้เนี่ยมันก็จะไม่มีระบบแต่งตั้งแล้ว มีระบบผลงานซื้อให้เอง
อ๋อ ว้า
เออ
โอ้ ดีนะหลวงตา
อ้าวชาวบ้านบอกว่าไม่ได้ท่านไปเดินตอกต่อยอย่างนี้ไม่ทันเข้าเดี๋ยวชาวบ้านประมูเอ้ย
อืม ว้า
รวบรวมเงินมา
ถ้าอย่างนั้นอ่ะหลวงตาสอนนอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวมีเยอะแยะไม่ต้องกลัวทำประโยชน์ได้หมด
ครับเอาครับ
ตำรวจ
ถ้าชาวบ้านซื้อให้เอานะหลวงตาเนาะ
แน่นอนเดี๋ยวก็เขาก็ดูแล้วโอ้ตำรวจคนนี้ดีจังเลยควรจะมีอุปกรณ์ในการทำงาน
อืม โอ้แล้วเราก็จะมีข้าวกินด้วยใช่ไหมหลวงตา
กินฟรีทุกบ้านเลย
ดีเลย อย่างนี้เลย
ตำรวจดีใครก็อยากเชิญเข้ามาบ้าน
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องไปเสียเงินค่าข้าว
ครับเอาเอาหลวงตา
นี่แหละ
สอนอไหนก็เอา
ตำรวจดีก็เหมือนพระอ่ะ
ครับ
เดินเหมือนบิณฑบาต ท่าน ท่านนายพล <laughs> ไม่ใช่ท่านนายนายพันมีข้าวเตรียมไว้เลยเชิญรับประทานนี่ตำรวจดี
เขาไม่ว่าเราไปรีดไถชาวบ้านเหรอ
เขาเต็มใจเพราะเราทำให้เขาอยู่ดีมีสุข
เขาเต็มใจ อ๋อ
เราไปตรวจเขาไงไอ้หมู่บ้านนี้ครับนี่งี้มีอะไรผิดปกติเปล่ามีของหายหรือเปล่า
เราเขาว่าเราไปบ่อยเปลืองกับข้าวยังไงหลวงตา
ไม่เขาอยากจะทำบุญกับตำรวจ
อ๋อ
เข้าใจเปล่า
ครับครับเข้าใจ
เราเปลี่ยนระบบดิอย่าไปใช้ระบบเก่าๆไม่ได้
เหรอหลวงตา
ใช่
เอาเอา
คนดีเนี่ยโอ้โหไม่ต้องใช้เงิน
เนาะได้ทั้งข้าวได้ทั้งรถ
ทั้งรถอีก เดี๋ยวถ้าเบื่อว่ามีอะไรเขา ซื้อยาให้อีก
เผลอๆบ้านนั้นมีลูกสาวอย่างไรหลวงตา
ไม่แน่ไม่แน่
เนาะหลวงตาเนาะ
ไม่แน่เห็นคนดีเขาอยากให้ลูกสาวไง
อืม ใช่ อืมหลวงตาเข้าท่า
จะดูแลประชาชนได้แสดงว่าดูแลลูกสาวเขาได้
ได้หลวงตามีแต่ได้กับได้เลยอ่ะ
ขอให้เป็นคนดีเหอะตั้งใจทำงานเพื่อประชาชน
ใช่ เอาเอาหลวงตาเอาเอากัน
ตามนี้ อ่าโอเค
เปลี่ยนระบบใหม่แล้วเนาะหลวง
เจ้าค่ะ
เปลี่ยนดิเปลี่ยนเราอย่าไปอยู่แบบเก่าๆไม่
ตา
work
ได้ครับสอนอไหนหลวงตาแจ้งมาเลยครับ
เดี๋ยวเราไปตะลอนก่อน
ครับ
แล้วหูแม่จะหายไหมหูหูแม่
ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ง่าย
ครับ
ง่ายดาย
ครับ
อ้าว แล้วมีอะไรอีกอ่ะ
ถ้า
ไม่รู้มีอะไรอีกอะครับ
บวชสิบสิบห้าวันจบแล้วเพิ่มได้ไหม
ได้ถ้าจะบวชให้บวชเพิ่มให้ใคร
เพิ่มให้ลูกเลย
ได้ เพิ่มให้กี่วัน
เพิ่มให้
ร้อยวันเหรอเอาครับ
จนถึงวันที่สี่
ได้เต็มที่ยังไงหลวงตา
แม่ก็จะเพิ่มให้ถึงวันที่สี่
ใจเย็น อ่าบวกเห็นไหม
ทำดีนะ
ได้ก็ได้
ทำดี
หลวงตาโห
เปลี่ยนนิสัยปั๊บเขา
ทำดี อื
ติ๊บเลย
มแต่ถ้าถนนดีอันนี้เยอะกว่านี้ก็จะได้หลวงตา
ความดีจะได้จะได้ผลตอบแทนอย่าง
ได้เลยอะทำความดีแป๊บเดียวนะหลวงตาเนาะ
สวยงาม แค่จิตใจดีปั๊บมาเลย
ได้ โอ้
ไม่รีดไถ
เหมือนหลวงตาพูดเลยนะ
ใช่เดี่ย
อืม
อ๋อเราเป็นคนดีเนี่ยนะคลื่นของความดีออกไปปั๊บคนเขารับได้เลยเข้าใจยัง
ครับ
ตามนี้
ครับหลวงตา
เรียบร้อยไปได้
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
หลวงตาหลวงตาหนูได้ครบแล้วเหรอหลวงตา
ครบยัง
ครบแล้ว
ขาดแคลนอะไรไหมอ่ะหลวงตา
สัตว์ได้แล้วชุดได้แล้วสังฆทานได้แล้วอาหารได้แล้ว
ครบหมดทุกอย่าง ไม่ต้องเรียกร้อง
ครับ
เดี๋ยวเขาจัดให้
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
ตาหลวงตาก่อนนะคะ
บ๊ายบาย